โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel หลังจากตระเวนเที่ยวกันมาหลายที่ในจังหวัดลำปาง ก็ถึงเวลาที่ สอง พิธีกรของเราต้องเข้าที่พักแล้วล่ะครับ ใน Trip นี้เราจะพาทุกท่านไปพักผ่อนกันที่รีสอร์ทเล็กๆ และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม ผสมผสานตกแต่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บรรยากาศเงียบสงบ ที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายทั้งกายและใจที่เชอป่าแจ้สอนรีสอร์ทครับ
วันนี้เดินทางมาทั้งวันทั้งกินสุด
ครับ
เที่ยวสุด
ใช่
ข้อมูลก็สุด
สุดมากนะฮะ
โอ้สุดทุกอย่างเลยนะ
จริงๆตั้งแต่มาเยือนลำปางมาคือพวกเราคือไม่หยุดไม่หย่อนนะ
ครับผม
เราถึงที่พักคืนแรกของพวกเรานะฮะ
ครับผม
นั่นก็คือ เชอปาว้าว
ใช่เหรอ
เชอปาว้าวครับผม
เฮ้ย
จริงๆไม่ใช่ใครอื่นครับผมซ้ายมือของผมนั่นเองนะฮะ
ใครจะตั้งชื่อว่าเชอปาวาว ครับผม
ตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่จิวนะฮะเจ้าของรีสอร์ทเชอปาว้าว
ว้าวครับ
สวัสดีพี่จิวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเพชรน้องไมเคิล
ครับผมพี่จิวผมขออนุญาตถามคำถามแรกอย่างนี้ก่อนเลย ทำไมเชอปาวาวพี่มันยังไงฮะ
คือตอนแรกเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยชื่อเชอปาก่อน เพราะว่าเราชอบชื่อเชอปาเพราะว่าเป็นชื่อจากเนปาลคนที่ปีนเขาจะรู้ว่าเขาเป็นชนเผ่าที่เป็นลูกหาบที่แข็งแรงมากในการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยพอเพื่อนต่างชาติเนี่ยคือเราเป็นคนเที่ยวเยอะเที่ยวมา หกสิบแปด ประเทศก็เพื่อนก็เยอะแยะไปหมด คนอังกฤษมาฮอลแลนด์มาเยอรมันมา ทุกคนมาถึงปุ๊บ เฮ้ยมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าว้าวแล้วก็มันก็คุยกันเองพูดเป็นภาษาเยอรมันบ้างภาษาอังกฤษบ้างเฮ้ยคุณเคยเห็นอย่างนี้ไหมที่ไหนมันบอกไม่เคยเห็นแล้วที่นี้เขาเรียกว่าอะไรในภาษาเยอรมันก็บอกว้าวอ้าว ก็ดีสิถ้างั้นก็เราเราก็บอกตัวตนเราไปเลยว่าเราชื่อเชอปาวาว
เห็นว่า นี่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็
นับนับนับเป็นหน่วยไหนฮะปีวันหรือเดือน
เออยังถ้านับวันก็ยังไม่ครบปี
อ๋อ
ถ้านับเดือนก็ยังไม่ถึงแปดเดือนดี
อ่า
อ่าเราสร้างจริงประมาณสักห้าหกเดือน
จากแปลงที่ที่เป็นป่า
ใช่
โอ้โห
กลายเป็นกลายเป็นแบบแบบอย่างนี้เลยใช้เวลาห้าถึงหกเดือน
สวยๆแบบเนี้ย
ห้าถึงหกเดือน
ไวมากนะ ไวมากนะ
คืออันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ผู้ออกแบบแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับเพราะว่าท่านออกแบบได้แบบว่าโดยยังอิงธรรมชาติที่นี่อยู่เพียงแต่ว่าพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนเขานะ เราเพียงแต่เอาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ออกมาโชว์ คือที่นี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นเนี่ยเรามีแค่บ่อน้ำขนาดสี่เมตรอยู่ในที่ปรากฏว่าเราขุด เราได้ตาน้ำธรรมชาติขึ้นมาเองเลย
โอ้
คือพูดง่ายๆว่าน้ำมันออกมาจากทางไหนเนี่ยเราขุดตามไป
ครับ
แล้วเราก็ตามที่ว่าน้ำที่ดินเขาบอกเรา ก็เลยได้ลำธารกับน้ำตกในที่ส่วนตัวเลยแล้วพอเรามาทำไปสักพักนึงเราถึงมาค้นเจอว่าแรงบันดาลใจที่เราทำที่เนี่ย เกิดจากอะไรที่เราเคยไปเที่ยวมาแล้วไปเจอว่าแหล่งเขาเรียกว่าตอนนี้เขากำลังนิยมคำว่าอะไรสารตั้งต้นใช่ไหม
สารตั้งต้น
สารตั้งต้นนี้เนี่ยคือเมืองลาสโตเก้ในประเทศโครเอเชียเป็นเมืองที่ลำธารทั่วเมืองไปหมดและลำธารก็วิ่งลำธารทุกลำธารจะมีบ้านตั้งอยู่และบ้านทุกหลังก็จะต้องมีลำธารของตัวเองอย่างน้อยหนึ่งเส้น
โห
โอเคแต่บ้านเขาอะ เป็นแบบนี้ครับพี่
เอาไม่ใช่ครับบ้านเขาที่ลัสโตเก้จะเป็นบ้านที่อายุร้อยกว่าปีสองร้อยปีสามร้อยปีตั้งแต่สมัยไหนละ
อ๋อก็เป็นแบบ โบราณหน่อย
ใช่แต่ว่าเราเอารถบ้านมาใส่เพราะอะไร
ครับอ่าอยากรู้
ผู้ชายคนไหนไม่ชอบรถ
ไม่มีฮะ
ไม่ไม่มีครับ
ทำไมเธอถึงชอบรถ
อ่าผมว่ามันเท่ดีครับ
มันเท่อะฮะ
มันเป็นความอิสระเว้ย
อืม
รถมันไปได้ทุกที่เพื่อเมื่อไหร่ที่เรามีการเคลื่อนที่มันหมายถึงว่าเราเป็นอิสระเราเป็นเสรีชน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถบ้านถึงเอามาตั้งถึงจะไม่เคลื่อนที่แต่ feel
มันได้
มันได้
ข้างนอกเนี่ยมีการตกแต่งที่เรียกว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ข้างในเนี่ยเห็นพี่จิวบอกว่ามีสิบห้าห้องใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกันสักห้องเลย
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ยพี่
จริง
ยังไงฮะ
คือไม่เหมือนคือข้างในห้องไม่เหมือน
ไม่ใช่ว่าสถาปนิกเราเมาแล้วแบบ <laughs> แต่งไม่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่
คือเราต้องการอย่างนี้คือ อะไรก็ตามที่มันซ้ำๆอ่ะมันน่าเบื่อ
ครับ
แล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันน่าเบื่อเราต้องการ explore อย่างบางห้องเนี่ยเราตกแต่งเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นบางห้องนี่เราตกแต่งคล้ายๆเป็นสวนนกยูง
เอาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่จิวพาไปดูห้องหน่อยดีกว่านะครับผม
ยินดีเลยครับยินดี
เอาห้องที่สามารถเปิดให้ดูได้แล้วกันส่วนห้องที่เปิดดูไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูเอง
ไม่มีสำหรับรายการ Ultimate ดูได้หมด
ดูได้หมด
ดูได้หมดอ่า
เออ
มาถึงห้องแรกนะฮะที่พี่จิวจะ represent มานะฮะ
อืม
ชื่อเชอรี่
ชื่อห้องชิลลี่ครับ
ทำไมครับผม
เพราะว่าห้องนี้มันมีความเป็นส่วนตัวสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นส่วนตัวสูงมันจะคุณจะสามารถแสดงตัวตนคุณออกมาได้คุณอยากจะชิลลี่แบบชิลๆหรือชิลลี่แบบเพชร
เอ อแบบพริกพริกเผ็ดอ่า
ใช่ คุณอยู่ที่คุณเลย
อ่า
เพราะนั้นเชิญเลยครับ
อ่า
มาดูซิ
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้พี่ข้างในนี้พี่เปลี่ยนไปหมดพี่เปลี่ยนหมดเลยเนี่ย
เปลี่ยนหมดเลย
คุณสังเกตไหมว่าห้องนี้มันหอมด้วย
ใช่
ใช่ไม้สนฟินแลนด์
ไม้
โอ้
ไม้สนโอ้โห
โห
เราละเอียดมากคือฟินแลนด์เป็นประเทศที่ทำไม้สนดีที่สุดในโลก เพราะว่าเขามี culture ในการทำซาวน่า แล้วห้องน้ำทุกทีไปทุกที่อึดอัดใช่ไหม
ขอดูห้องน้ำ
ครับ
อ้าวเชิญเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคุณพี่เอ้ย
นี่คือห้องน้ำที่ใหญ่เท่าๆกับห้องนอน
เออเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนอนใหญ่กว่าห้องนอนอีกดูดิ
แต่ตะโกนทำไมครับเนี่ย
ตาม request ของผมนะฮะผมเซ็กซี่นะครับตอนนี้พี่จิวพามาเรียบร้อยครับ
ครับผม
เซ็กซี่
โอเคข้างใน
มีความ ยังไม่มีอะไร
จ้า
อ่า
อ่ะเหมือนเหมือนห้องเรา
เหมือนห้องวันนี้
เหมือนห้องเราเหมือนชิลลี่
แต่แอบแอบเห็นว่ามันมีทำไมมันมี ทำไมมันมีอันพวกนี้อยู่นะฮะ
เอางี้คุณเข้าไปคุณเข้าไปคุณเข้าไปแล้วคุณแล้วคุณเข้าไปคนเดียวก่อนคุณเข้าไปคนเดียวก่อน คุณเข้าไปคนเดียวก่อนอ่า
โอ้
นี่ฮะตรงนี้เหรอพี่
ใช่และไล่ไปเลยครับ
ไล่ไปเลยเหรอ
ตรงกลางนี้ก็ได้ครับ
โอ้ย คุณผู้ชมดูครับ
เฮ้ย
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดนี้เขาเป็นคู่รักของคุณที่คืออาจจะเคย ขาดความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับขาดความเซ็กซี่หรือไม่มีโอกาสที่จะปลดปล่อยความเซ็กซี่ออกมาจากที่ห้องนอนเนี่ยจะสามารถดูเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เลย พี่กันทำทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่คือมันเห็นหมดเลยนะเนี่ย อันนี้คือห้องปาร์ตี้ครับห้องที่ผม request ไปนะครับเพราะบอกว่าห้องนี้เนี่ยสร้างมาจากรถเบนซ์นะครับที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับผม
ครับเป็นห้องที่สนุกที่สุดครับรับรองเด็กๆหรือวัยรุ่นชอบมากเชิญเลยครับ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ครับ
นี่ โอ้โห
สุดปัง
โอ้โหใหญ่มาก
และห้องนี้มีห้องน้ำสองห้องด้วย
ไหนๆครับ
กว้างมากนะฮะเป็นเตียงสองเตียง โอ้มีนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อ ห้องนี้ชื่อว่าห้องปาร์ตี้
ใช่ครับ
ซึ่งคำว่าปาร์ตี้เนี่ยพี่พี่จิวมันทำให้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆเลยพี่
ถูกต้องครับ
สมัยเด็กๆผมเนี่ยคือชอบแบบเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะ ต้องเล่นกันอ่ะ
ถูกต้องไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ไม่นอนไม่ต้องนอน
เวลานอนไม่นอนอ่าไม่นอนเล่นกัน
ไม่นอน เออยังไงคอนเซปต์ยังไงพี่อย่างนี้
ห้องนี้ออกแบบมาเพื่อคอนเซ็ปต์อย่างที่น้องเขาว่าเลยเนี่ยนะครับตอนตอนกลางคืนคุณอยากอยากจะยังไม่อยากนอนเฮ้ย นั่งคุยกัน
อ่า
เอาอุปกรณ์นับนับเลข
เล่นเกม
<laughs> เล่นเกม
เล่นเกม
อ่า
เล่นเกมการ์ดกัน
อ่า
ข้ามหัวเตียงตรงนี้คือตรงนี้มันเหมือนกับวันเวลาเก่าๆแล้วห้องนี้บังคับให้คุณต้องนั่ง เพราะว่าหลังคามันจะ
อ่าอ่าอ่ามันจะรู้สึกว่านั่งแล้วมันจะสบาย
มันโหลดหน่อยมันโหลดหน่อย
นั่งแล้วมันจะสบายเพราะเราต้องการ
ดีกว่า
อืม
ให้คุณย้อนวันเก่าๆพวกนี้ออกมา
เดี๋ยวพี่จิวเนี่ยเขาเตรียมมื้อพิเศษนะครับให้กับพวกเราชาว The First Ultimate ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามื้อพิเศษค่ำคืนนี้จะเป็นอะไรครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ใด ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง ปีฉลู หรือ ที เอฟ สอง ปีวอก ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ชุด รับไปเลยเมนูข้าวซอยกึ่งสำเร็จรูปจากร้านข้าวซอยโอมา สัปดาห์นี้แจกทั่วประเทศ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ยังมีอีกหลายที่เลยนะครับที่รอให้พวกเราเนี่ยออกไปค้นหาออกไปค้นพบครับผมเหมือนกับที่นี่เลยครับจังหวัดลำปาง
และในสัปดาห์นี้นะครับผมก็หมดเพียงแค่นี้แต่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผมเราจะไปที่ไหนเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมได้ติดตามกันให้ดีเลยครับผมวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ Emma by เอ็กซ่า จากกรุงไทย เอ็กซ่า ประกันชีวิตครับ Canon Printer ครับ
บี Skin Care Expert Protection Sunscreen ครับร้านทองแท้ออโรรา
ยาสตรีฟอล่า The First Tour and Travel
สายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์ที่พักสวยๆจากเชอปาแจ้ซ้อนรีสอร์ทครับ
รวมไปถึงการเดินทางที่แสนสบายจากแวนลำปางด้วยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอพวกเราใหม่ในสัปดาห์หน้า เก้าโมงครึ่งนะครับผมที่ช่อง PPTV HD สามสิบหก The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับวันนี้เพชรเคิลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ดูดูวิวนู้นดูวิวนู้น
เตรียมตัวออกเดินทางไปรับลมหนาวกันที่ลำปางไหว้พระธาตุประจำปีฉลู ดูเงาพระธาตุสุด unseen ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง พักผ่อนในที่พักท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติ ที่เชอป่าแจ้ซ้อนรีสอร์ทชมหมอกยามเช้า แช่น้ำอุ่น ชิมไข่ออนเซ็น ณ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ไหว้ขอพรพระใหญ่ไดบุสึซึมซับกลิ่นอายประเทศญี่ปุ่น ที่วัดพระธาตุดอยพระชาน ออกเดินทางวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ วัน สาม คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจำนวน สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
ตอนนี้ครับพวกเราอยู่ที่ไร่สุวรรณนะฮะ ผมเนี่ยได้ยินติดหูมาเลยว่ากาแฟขึ้นชื่อที่นี่คือกาแฟแมคคาเดเมีย
วัดพระธาตุดอยพระชานนั่นเองครับผม
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องลองมาสักครั้งหนึ่งนี่ครับไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆนะฮะผมโปร่งๆเลยนะฮะ
ตลาดเกาเจ้า แจ้งว่าไทย modern cuisine ครับ